สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแม่กำนันสิพาทุกคนมาเบิงต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่แม่กำนันกำลังเรียนรู้เนาะค่ะเนาะกำลังเรียนรู้เขาตั้งแต่เมล็ดเลย แม่กำนันก็ได้เอฟเมล็ดพันธุ์โชคเก้าชั้นมานะคะ เพื่อนก็บอกว่าเป็นโชคเก้าชั้นด่าง มาเป็นเมล็ดนะคะ เป็นเมล็ดเนี่ย อันนี้นะคะนี่ก็ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้ว แต่ตอนที่เพาะแม่กำนันไม่ได้ทำวิดีโอนะคะ ไม่ได้ทำเพราะว่าเพาะอย่างรีบเร่งนะคะ กลัว <laughs> อันเฮาก็ตื่นเต้นหลายนะตื่นเต้นแฮงก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอพี่น้องตอนเพาะหันเนาะอันนี้ก็ต้องอันขอเอ่ยถึงเนาะค่ะเนาะอันนี้จากช่อง ยายพินชาวนาตัวดำๆนะคะ นี่ ยายพินนี่แม่กำนันกล้าแล้วเด้อโชคเก้าสั้นเนาะโชคเก้าชั้นเนาะขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วเนี่ย ถ้านับแล้วก็คือวันนี้ วันที่ 30ก็เป็น 20 วันกับวันนี้นะคะ 20 วันกับวันนี้เนาะการที่เราจะทำความรู้จักและก็เลี้ยงต้นไม้ แม่กำนันอยากจะเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนี่ คือการเพาะเมล็ดถามว่า อันซื้อต้นใหญ่เลยได้บ่ที่เพิ่น ที่ติดแล้วแล้วก็ที่โตแล้วโตสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเอามาเลี้ยงเลย โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าแม่กำนันชอบที่จะเรียนรู้กับเขาด้วยการเพาะเมล็ดด้วยการเรียนรู้จาก เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็คือจุดนี้นะคะ การเพาะเมล็ดเนาะจริงๆแล้วเราต้องใช้พีทมอส เพราะว่า เมล็ด เราเสี่ยงมาก เพราะว่าไม่เคยทำเนาะเสี่ยงมากแต่แม่กำนันไม่มีพีทมอสแม่กำนันก็เอาดินธรรมดาข้างบ้านเราแล้วก็ผสมกับทรายนิดนึงเนาะทรายก่อสร้างนิดนึงเนี่ยก็ขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วเขาขึ้นตั้งแต่ได้10 วันแล้วเนาะแต่โตช้ามากอีก10 วันเขาก็ยังขึ้นมานิดหน่อย <laughs> ใบก็มานิดหน่อยนะคะนิดหน่อยแม่กำนันสังเกตเห็นแล้วว่าเขาขึ้นตั้งแต่วันที่10นู่นเนาะเขาเริ่มงอกเขาเริ่มแตกขึ้นมาเนาะนี่ก็ถือว่านานไหมก็ถือว่าขึ้นดีไหม อันนี้คือ 90% เลยนะคะ ทุกคน 90% เลย หรือจะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปเนาะ เนี่ย ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แต่เราก็มาลุ้นกันว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเขาจะโตไวไหมเนาะอันนี้คือการเรียนรู้ต้นไม้อีกต้นหนึ่งถามว่าแม่กำนันเคยเลี้ยงไหมโชคเก้าชั้น เคยเลี้ยงนะคะ เคยเลี้ยงแต่เป็นโชคเก้าชั้นสีเขียวแม่กำนันมีอยู่หนึ่งต้นไม่เคยขยายพันธุ์ ไม่เคยขยายพันธุ์แล้วก็เลี้ยงซื้อมาต้นใหญ่กระถางเดียวก็ต้นเดียวอยู่แบบนั้นเนาะ เดี๋ยวถ้าแม่กำนันไปบ้านแล้วจะทำวิดีโอให้ชมนะคะ โชคเก้าชั้นต้นนั้นเนาะเป็นไม้เขียวนะคะ แต่ก็เป็นต้นเดียวไม่2 ปี 3 ปีแล้วไม่เคยขยายพันธุ์เลย แล้วก็ เป็นดอก มีดอก อันนี้ก็คือ ไม่ได้ขยายพันธุ์นะคะ สรุปแล้วโชคเก้าชั้น ทีนี้ก็อยากจะมาเรียนรู้กับโชคเก้าชั้นที่เป็นด่างเนาะ เพราะว่าไม้ด่างแม่กำนันชอบ ก็เป็นที่รู้ๆกันว่าแม่กำนันชอบไม้ด่างนะคะทุกคน <laughs> ทีนี้ก็เลยอยากจะเรียนรู้เขาด้วยการเพาะเมล็ดเอาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะพี่น้อง นี่คือจุดเริ่มต้นเนาะ เฮาสิศึกษาเขาเด้ เฮาสิเลี้ยงเขาเด้ เฮาก็ต้องศึกษาแต่น้อยๆ พุ้นละเนาะ สิมีการเปลี่ยนแปลงแบบใด อันสิเป็นจั่งใดแน่จั่งซี้ เขาสิมาอยู่กับเฮา เฮาสิเลี้ยงเขาได้บ่ เขาสิใหญ่บ่ หรือจั่งใด เฮาก็ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าในขณะที่กำลังเพาะกำลังเลี้ยง แม่กำนันก็เริ่มไปศึกษานิดนึงเนาะ สำหรับโชคเก้าชั้น เริ่มไปดูคลิปดูอะไรเนาะ นั่นแหละ เราจะปลูกต้นอะไร แม่กำนันจะปลูกต้นอะไรก็แล้วแต่ แม่กำนันไม่ลืมที่จะปลูกต้นความรู้ไปด้วยเนาะ ศึกษาไปด้วย ปลูกต้นความรู้ไปด้วย แล้วก็ลงมือทำไปด้วย อันนี้นะคะ ดีใจแฮงหลาย ยายพินเอ้ย เกิดขึ้นอยู่เกือบ 100% พุ้นละ ขึ้นอยู่เนาะ แต่ว่าขึ้นมาแล้ว จั่งใดเพิ่นสิใหญ่ช้าใหญ่เร็วส่ำใด แล้วก็หลังจากนี้เฮาสิรักษาแบบใด เฮาสิเฮ็ดแบบใด กะจั่งค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ ค่ะ จั่งค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ เนาะ <laughs> แต่ว่าให้รอให้เขาต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อย แม่กำนันบ่กล้าฮอดสิจับเด้นี่ <laughs> ไม่กล้าที่จะจับนะคะ ไม่กล้าที่จะจับ ไม่กล้าที่นั่น เพราะว่า อุ้ย แล้วก็มอง เรามองทุกวันทุกวันเนาะ เนี่ย ก็ต้อง นี่เลย นี่เลยเนาะ เนี่ย แต่สังเกตไหมทุกคนนี่ เขามีความด่าง ลำต้นเขาเป็นสีชมพูมาเลยนี่ ต้นนี้นะคะ เป็นสีชมพูมาเลยเนาะ อันนี้ก็ขาวมาเลยค่ะ นี่ ใบนี่ขาวมาเลย ขาว ขาวมาเลยนี่ อันนี้นี่ ต้นนี้ที่จะขึ้นก็สังเกตดูแล้วเป็นสีชมพูเลยนะคะ นี่ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะด่างหรือไม่เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ขึ้นเป็นสีชมพูมาเลย ในต้นนี้สวยนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้ย มาส่องเบิ่ง อันนี้ก็มีเขียวบ้างเนาะ เนี่ย อันนี้คือไม้ด่างนะคะ เมล็ดโชคเก้าชั้นด่างนะสันเนาะ <laughs> เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายพิน เอาสิให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งยายพินอัปเดตเนาะ คลิปนี้เนาะ คลิปนี้มาอัปเดตต้นไม้ที่แม่กำนันเอฟมาจากยายพินนะคะ อันนี้คือหูช้าง หูช้างด่างนะยายพิน มาถึงก็เหลืออยู่ใบเดียวเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็ใบ เขาก็ใบใหม่เข้ามาแล้วนะคะ สวยมาก แต่ใบนี้รู้สึกว่าจะฉ่ำน้ำไปนิดนึงเนาะ ฝั่งนี้เนาะ ฉ่ำน้ำไปนิดนึงก็คงจะเว้นระยะการหดน้ำไว้แล้วแหละ การรดน้ำแล้วแหละเนาะ <laughs> นี่เป็นใบฉ่ำน้ำนะคะ ฝั่งนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีกเนาะ เขาก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้สวยมากค่ะ หูช้างด่าง สำหรับ ไม้ที่เอฟมาจากยายพินนะคะ นี่เลยค่ะเนาะ แล้วก็ต้นหนึ่งเนาะ ต้นหนึ่งที่ยายพินแถมมาให้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกวักมรกตอะไรนะคะ นี่ คือต้นนี้เลยจ้า นี่ยายพินแถมมาให้นะคะ ขอบคุณยายพินมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าเนาะ แม่กำนันก็จะมาเลี้ยงด้วยหัวใจนะคะ ทะนุถนอมเนาะ ทะนุถนอมไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตอะไร แต่ก็มันเป็นน้ำใจของเราชาว YouTube นะคะ ค่ะ ยายพินแถมมาให้นะคะ ต้นนี้สุดยอดมาก ขอบคุณยายพินนะคะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะโต เขาก็จะโตแล้วก็สวยงามจากแม่กำนันที่ใช้ใจเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็สวยแล้วเนาะ สวยแล้ว ถามว่าจะเอาต้นที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ราคาเขาก็ไม่แรง ได้ค่ะ แต่ว่าแม่กำนันก็แบบว่าอยากจะเลี้ยงด้วยจากต้นเล็กๆ อยากจะทำความรู้จัก อยากจะศึกษาไปด้วยเนาะ เนี่ยจากต้นเล็กๆ นี่เห็นไหม สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว หูช้างด่าง หูช้างด่างเหลืองนะคะ นี่ ด่างเหลืองหรือด่างขาว แต่เป็นด่างขาวเนาะ ยายพินว่าด่างขาว อันนี้เขาคงยังไม่ขาวเนาะ ยายพินเนาะ นี่สำหรับพีคสุดดีใจสุดก็คือตรงนี้นะคะ นี่ เมล็ดของโชคเก้าชั้น ก็หวังว่าเราก็จะมาคุยกับเขาทุกวัน เราก็จะมานั่งพูดนั่งคุยกับเขาทุกวัน แล้วก็ให้เขาโตวันโตคืนนะคะ โตวันโตคืน แบบให้สวยเลยนะคะ ให้สวยเลยเนาะ อันนี้เราก็เริ่มเรียนรู้ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็แม่กำนันขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่แล้วเราจะมาอัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่าน แม่กำนันสวัสดีค่ะ